เรื่อง ภิกษุประมาณ500รูป ข้อความเบื้องต้น พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภภิกษุประมาณ500รูป ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า วัสสิกาวิยะปุปผานิ เป็นต้น ดังได้สดับมาภิกษุเหล่านั้นเรียนพระกรรมฐานในสำนักของพระศาสดา บำเพ็ญสมณธรรมอยู่ในป่า เห็นดอกมะลิที่บานแล้วแต่เช้าตรู่ หลุดออกจากขั้วในเวลาเย็น จึงพากันพยายามด้วยหวังว่า พวกเราจักหลุดพ้นจากกิเลสมีราคะเป็นต้น ก่อนกว่าดอกไม้ทั้งหลายหลุดออกจากขั้ว ภิกษุควรพยายามให้หลุดพ้นจากวัฏฏทุกข์ พระศาสดาทรงตรวจดูภิกษุเหล่านั้นแล้วตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ธรรมดาภิกษุพึงพยายามเพื่อหลุดพ้นจากวัฏฏทุกข์ให้ได้ ดุจดอกไม้ที่หลุดออกจากขั้วฉะนั้น ประทับนั่งที่พระคันธกุฎีนั่นเอง ทรงเปล่งพระรัศมีไปแล้วตรัสพระคาถานี้ว่า ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจงปลดเปลื้องราคะและโทสะเสีย เหมือนมะลิเครือ ปล่อยดอกทั้งหลายที่เหี่ยวแห้งเสียฉะนั้น แก้อรรถ มะลิชื่อว่า วัสสิกา ในพระคาถานั้น บทว่า มัชฌวานิ แปลว่าเหี่ยวแล้ว ท่านกล่าวคำอธิบายนี้ไว้ว่า มะลิเครือ ย่อมปล่อยคือย่อมสลัด ซึ่งดอกที่บานแล้วในวันวาน ในวันรุ่งขึ้น เป็นดอกไม้เก่า เสียจากขั้วฉันใด แม้ท่านทั้งหลายก็จงปลดเปลื้องโทษทั้งหลายมีราคะเป็นต้นฉันนั้นเถิด ในการจบเทศนา ภิกษุแม้ทั้งหมดตั้งอยู่ในพระรหัตถ์แล้ว ดังนี้แล เรื่องภิกษุ500รูป จบ